นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมศรีคเนศายะนะมะหา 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 สาธุ สาธุครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักและเพื่อนๆ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่กำลังรับชมนะ คลิปนี้อยู่นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นคลิปพระพิฆเนศนะพี่น้องเนาะ อันนี้ช่างกรก็ได้องค์พระพิฆเนศครับ เพิ่นส่งมาให้เลี่ยมนะครับ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะฮะ คำว่าต่างจังหวัดก็อยู่ทางพุ้นล่ะครับ บางปะกงนะ ไอ้อิหยังก็บ่แม่น เว้าผิด ฉะเชิงเทรานะครับเนาะ นี่นะครับ เพิ่นส่งองค์พระพิฆเนศมานะ หนึ่งในนั้นก็คือ นี่ครับ งาม งามครับ มันบ่รู้ว่าเป็นหินหรือว่าเป็นหยกหรือเป็นอิหยังประมาณใดนะครับพี่น้อง คือเบิ่งครับ เป็นงานหิน อาจจะเป็นหินก็ได้นะ ที่ว่าสวยงามนะ สวยงามอีหลีเนี่ย ผมก็บ่รู้ว่าเป็นงานเพิ่น เขาเอิ้นอิหยังนะ ก็เอามาให้พี่น้องได้ชมกันนำนะ ว่างานนี้มันสวยงามจริงๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งรอบเลยนะครับเด้อ ด้านหลังนำนะครับ ด้านหลังก็สิเป็นจั่งซี้ครับ ประมาณนี้ เบิ่งจั่งหนึ่งก็ อู้ เป็นอิหยังที่สวยงามนะ สวยงามอีหลีครับ ก็เลยเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงนำกันนะ ว่า โอ้โห ผลงานนะ ซุมื้อนี้ นี่ก็สิเป็นงานลักษณะอาจจะเป็นงานแกะสลัก เป็นงานแกะสลักหินล่ะครับ ผมดูลักษณะแล้วก็น่าจะเป็นงานที่แกะสลัก น่าจะแกะด้วยมือนะครับ ถ้าผมก็บ่ชัวร์นะ แต่ว่าน่าจะเป็นงานแกะมือแหละครับ ในลักษณะประมาณนี้เนาะ ถ้าเดาบ่ผิดนะ เพราะว่าก็ลวดลายก็บ่ได้อิหยังมากมายครับ แต่ว่าก็เป็นรูปทรงเป็นหยังออกมาแล้วก็สวยงามครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ก็เลยเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงนำกันครับ หินหรือว่าอิหยัง หรือหินหรือแร่ อาจจะเป็นแร่อะไรสักอย่างเนี่ยนะ เงางามเป็นชั้นเป็นชั้นจั่งซี้ โอ้ สวยงามอีหลีครับ นะครับเนาะ เป็นอิหยังที่แบบสวยงามแล้วก็มีหลายสีครับนี่นะ มีเบิ่งเผินๆ เบิ่งหยังแล้วก็ โอ้ มีหลายสีครับ งามพี่น้อง สวยงามกันทีเดียวนะ องค์พระพิฆเนศครับ ผมก็ได้มีโอกาสได้เลี่ยมนะ ได้ชมกันนะครับ สวยๆ งามๆ ครับพี่น้อง เอา คันพี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะ เป็นกำลังใจให้ช่างกรนำเด้อครับเด้อ ครีเอเตอร์มือใหม่ครับ ช่างกรก็ได้ ฝากไว้นำครับพี่น้อง สวัสดีครับ